มันจะลอยขึ้นมา เนี่ย ถ้ามันลอยใช้ได้เนี่ยลอยเป็นเรือเลยแต่ถ้าเราต้องการลอยแล้วเราต้องการให้มันกรอบเพิ่มอีกนิดนึงถ้าเราชอบกรอบ ไม่ชอบนุ่มนะเราก็ต้องทิ้งไว้พักหนึ่งเนี่ย ลงใหม่ลงใหม่ ปั๊บลงเพิ่มลงเพิ่มนี่มันจะจมเห็นไหม เดี๋ยวสักพักมันก็จะลอยละ นะ เนี่ย เดี๋ยวทำน้ำจิ้มถั่ว สูตรตากสูตรตาก รอมันจมเนี้ยเดี๋ยวรอมันลอยง่ายไหม อาหารเป็นเรื่องง่าย เดี๋ยวทำน้ำจิ้มไปเยอะเลยเพราะว่าถ้านกชอบนกขี่ไปเลยก้อนละ10 บาทเอง เดี๋ยวขากลับจากเทคเราก็ พอละเดี๋ยวแม่เคี้ยวไม่ไหว ต้องทำแบบกลางๆอันนี้ใส่จานเนาะเดี๋ยวจะเอาไม่ออกเดี๋ยวใส่จานเราไม่ออก จานกระเบื้องก็ยังใส่จานพลาสติกนะไม่ได้เลย ของร้อน ห้ามใส่พลาสติกเด็ดขาด อันนี้ใส่อันนี้เดี๋ยวจะกรอง <coughs> ต้องกรองน้ำมันก่อนนะครับเอาออกเลยเดี๋ยวจะกรองน้ำมัน อันนี้ลง เดี๋ยวไว้ทอดต่อ ระวังเนื้อร้อนเด้อ เดี๋ยวตั้งเคี่ยว เดี๋ยวตั้งเคี่ยว เคี่ยวน้ำจิ้มเดี๋ยวก็เดินไปซื้อผักชีไปด้วย ไม่รู้มันมีป่ะที่เนี่ย นะครับ นี่นะ โอเคเบาละ เบาเกินอีก ไฟอ่อนเนี่ย จะถ่ายวิดีโอไอเขา
มันต้องเอาใส่หม้อ มันไม่ใช่ของใส่ร้อน มันต้องเอาใส่หม้อ
คนแรกเลยแม่
นะคะ สวยงาม